ราบรื่นครับผม
เออ
ก็ดียิ้มแย้มฮะแล้วก็เริ่มที่จะมีเพื่อนจำชื่อเพื่อนได้
อา อืม
แต่พอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่สองได้ไปแค่วันเดียวเพราะว่าพอวันอังคารเหมือนน้องจะมีไข้เพราะอากาศมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้หยุดไป
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่จันทร์จันทร์หน้านี้จันทร์ที่จะถึงนี้
ก่อนก่อนเข้า เขามีกังวลอะไรไหมครับพี่คริส
ไม่มีครับเพราะว่าที่โรงเรียนเองก็ดูแลอย่างดีครับแล้วก็มีการจัดการในเรื่องเอ่อความปลอดภัยนะฮะในเรื่องการดูแลน้องๆแต่ละคนดีครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณแม่เขาด้วยที่ฝึกสอนให้เขาแบบว่าใส่มาสก์
เออ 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 ค่ะ
อยู่กับมาสก์กับหน้ากากได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เออ ตัวตัวคนพ่อเป็นแม่อะค่ะ ต้องห่างจากลูก อะไรอย่างเงี้ย พี่คริส
ก็ผมว่ามาถึงจุดที่เขาก็ต้องไปรับซึมซับเอ่อความรู้จากคุณครูแล้วเพราะว่ามาถึงจุดที่เขาเริ่มชินกับอยู่กับพ่อแม่เริ่มจากการฟังตอนที่เริ่มจนถึงจุดที่เขาแบบว่า
อืม เออ อืม
มันมีอะไรให้เขาเรียนรู้อีกไหมซึ่งตรงนั้นนะมันก็น่าจะต้องเป็นเรื่องของการที่ไปเรียน
เออ
นะฮะจากเอ่อครูบาอาจารย์และเราเองก็เอาโจทย์จากครูบาอาจารย์เนี่ยมาพัฒนาต่อ
เออ อืม
กับลูกอะไร
เออ
พี่คิด
อย่างเงี้ย
เราเราก็เตรียมใจไว้แล้วแหละ
เห็น
ใช่เพราะกรอบกันในอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็มันก็มีกรอบอยู่แค่นั้นนะเนาะในเรื่องรั้วบ้านของเรามันก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องแบบเปิดโลกกว้างในในตามลำดับวัยของเขาครับ
เออ
พี่แกเห็นว่า
เออ
ลูกชายด้วยเนาะว่าไม่ไม่ไม่ห่วงพ่อเลย เดินเข้าโรงเรียนค่ะ
โอ้ หันมาหันกลับมาสักทียังไม่มี
เออ
แต่ว่าก็มีมีมีวันสุดท้ายวันศุกร์อะไรเงี้ยก็แบบมีแล้วก็คราวนี้ไปเราก็เองก็รีบไปพอปล่อยเขาแล้วเดินไปก่อนแล้วก็ผมเราทีนี้ไปทำงานต่อไง
เออ
แล้วก็บ๊ายบายลูกพอบ๊ายบายเสร็จปุ๊บหน้ามันแบบ
อืม
แบกนะ
เออ
นิดนึงนิดนึงก็มี
เออ
ๆ ๆ ๆ ๆ
มีมี
เห็นว่าตลอดหนึ่งอาทิตย์นี่
พอพอพอเรา
บอกยังไงมันก็ต้องรักพ่อมันบ้างแล้ววะ
คือ เออเห็นว่าตลอดหนึ่งอาทิตย์บ้านเรานี่คือเห่อะมากไป
เออ
ก
ตั้งแต่โรงเรียน็ยังไม่เปิดเลย
ใช่ใช่แต่ว่าก็ไปถึงตรงเวลาครับเพราะว่าโรงเรียนเขาก็จะเปิดประตูให้เป็นเวลา
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามาถึงก็ต้องมายืนรอเพราะว่าเขาจะมีแกปเวลาให้เพียงเท่านี้แบบว่าสิบห้านาทีที่พ่อแม่เขาไปส่งถึงหน้าห้องส่งเสร็จปุ๊บก็ออกเลยปล่อยให้เด็กคุ้นชินอยู่กับที่คุณครูกับห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม เออ มีแบบอยากจะแบบดู
ค่ะ
ยืนดูที่รั้วอะไรบ้างไหมครับพี่คริส
มีคุณแม่เขาไปแอบเกาะรั้วดูอยู่วันแรกเลยก็น้ำตาซึมอะไรเงี้ย
เออเป็นไงบ้างคะ อะฮะ
ใช่เขาก็ภูมิใจแหละเพราะว่าเราก็มาถึงจุดนี้แบบว่ามันเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งของพ่อแม่นะอีก
อืม
อีก step หนึ่งของการดูแลลูกที่ต้องตื่นมาพาลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฮะมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
เออแล้วถามเขาไหมคะว่าแบบเขาเล่าอะไรให้ฟังบ้าง ไปโรงเรียนแล้วเป็นยังไง อะไรอย่างงี้
ก็เอ่อก็ยังไม่ได้มีอะไรมากเขาก็จะแค่บอกเอ่อเล่นสี
อ่
เอ่อวาด
เออ
า
รูป color อะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มเป็นภาษาไทยปนอังกฤษนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆอยู่ที่บ้านเราเน้นให้เขาพูดภาษาไทยมากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นอินเตอร์อยู่แล้วเดี๋ยวยังไงภาษาเขาก็ได้
อืม เออ เออ เออ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสัปดาห์แรกก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะสนุก
เออ คือพี่คริสก็เน้นเรื่องภาษา อยากให้เขาได้ภาษานี่แหละ
ก็ได้ก็ได้ภาษาเอ่อภาษาที่สองด้วยโดยที่ยังไงก็แล้วแต่ไม่ให้เอ่อลืมภาษาไทยต้องอ่านเขียนได้ต้องให้เก่งกว่าพ่อพูดง่ายๆ
เออ อืม เออ
เอ่อครับผมครับ
แอบมีความยากไหมพี่คริส เรื่องการเรียนภาษา เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เด็กคือวัยนี้เขาจะมีความกังวลอะไรไหม
คือโชคดีครับที่โรงเรียนที่เข้าเนี่ยให้ให้ความสำคัญถึงจะเป็นนานาชาติก็จริงแต่ให้ความสำคัญกับภาษาไทยซึ่งแม้แต่เข้าเตรียมอนุบาลเนี่ย
ค่ะ
พี เอ็น เนี่ย
อืม
สองขวบกว่า
ค่ะ
เรียนภาษาไทยแล้ว
เออ
สอนกันอาทิตย์ละห้าคาบเลยทีเดียว
อ๋
ครับผม
เห็น
อ
ฮะ
อย่างล่าสุดในไอจีพี่คิดเหมือนแบบหากำลังจะ หากิจกรรมเพิ่มให้ลูกเห็นเล่นเล่นเปียโน
ครับผมใช่ฮะก็ซื้อมาไว้ก่อนครับพอดีได้เปียโนที่ดีที่รุ่นพี่แนะนำมาก็คว้าไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาที่เขามีความนิ่งกว่านี้ก็จะเริ่มเริ่มหากิจกรรมให้เขาแบบทำที่แบบว่ากลับมาบ้านก็ยังมีความสนุกความอะไรที่แบบว่าเออได้เขาเรียกว่าได้สานต่อความรู้เพิ่มเติมอะไร
เออ ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยกับกับ
อืม
กับถ้าโชคดีถ้ามันเป็นกิจกรรมที่เขาชอบพูดขึ้นมาถ้าไม่ชอบพ่อเรียนเอง
เออ
<laughs> เออ
ทำไมทำไมถึงได้เป็นเปียโนอะคะพี่พี่คิด
อาจจะเป็นเพราะเราอยากเราเสียโอกาสแม่จะให้เราเรียนตอนเด็กแต่ไม่ยอมเรียนแล้วอยากมาเล่นเป็นตอนโตอะไรเงี้ยก็เลย
เออ
เออฮะ
คิดว่า
ให้ลูกสานต่อให้
อ่าถูกต้องแล้วเราอาจจะได้เรียนไปพร้อมลูกอะไรเงี้ยครับผม
อ
เออแต่ดูเหมือน
ครั่บ
า
แบบน้องสนใจชอบนะใช่ไหมเห็นนั่งเล่นกันอยู่
ครับครับก็หวังว่าเออมือมือเขาได้อยู่อะไรเงี้ย
เออ
อ่
ก็
เออ
า
หวังว่าอย่างนั้นครับผม
เออเออ
อ่าโอเคค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
อินเสิร์ตนิดนึงพี่
ไม่สนแน่นอน
ครับครับผม ครับครับ
ระวังระวังอย่าจับอย่าจับอย่าจับ
ครับครับ ขอบคุณครับครับครับ
อย่าจับอย่าจับอย่าจับตรงนี้อย่าตรงนี้ช็อต